สวัสดีครับ พบกับต้นและนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เช่นเดิมเลยนะครับ ก่อนไปรับชมว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อยากให้พี่ๆกดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจกันละกันนะครับ รวมถึงพี่ๆท่านไหนนะครับที่ ชอบงานเครื่องประดับสวยๆนะครับ แล้วก็ราคาดีๆเนี่ยขอเชิญชวนเลยนะฮะให้พี่ๆ กดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับ อย่าลืมที่จะกดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีของอัปเดตใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนใครแน่นอนนะครับ แล้วก็ถูกใจชิ้นไหนต้องการสั่งซื้อ สอง ช่องทางเหมือนเดิมฮะ ช่องทางแรก แอทบุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค แล้วก็ช่องทางที่สองนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด เก้า หนึ่ง ห้า หก โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็สั่งซื้อที่เบอร์โทรนี้ได้ครับ สำหรับวันนี้จะมีอะไรบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ นาฬิกาพกทองคำงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระบบไขลานนะครับ น้ำหนักรวม สามสิบจุดสองสอง กรัม ราคาขายเพียง หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งเลยครับ ชิ้นงานวินเทจนะครับ แล้วก็ การเดินเนี่ยยังเดินได้อยู่ตามปกตินะครับ แต่ว่าเวลาเนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงนะครับ เหมือนนาฬิกาแบบปัจจุบันซะทีเดียว ระบบก็จะเป็นระบบไขลานที่หัวจุกดึงเดือยสลักขึ้นนะครับ เพื่อตั้งเวลาสามารถที่จะเปิดฝาออกได้ทั้งสองด้านแบบนี้เลยครับเป็นอีกหนึ่งงานวินเทจนะครับที่น่าสะสมสำหรับนะฮะตัวชิ้นงานนะโดยรวมสมบูรณ์จะมีตำหนินะครับ ด้านข้างที่พี่ๆเห็นเป็นรอยบุบเล็กน้อยนะครับ จากความเก่าแล้วก็ตำหนิจากการใช้งานบ้าง ได้ความวินเทจแบบนี้น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง แล้วก็ราคาสุดคุ้มจริงๆ กด ซี เอฟ ได้เลยนะครับ แหวนสตาร์ทองเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยสตาร์ทองดิบนะครับ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสาม กะรัตแบ่งเป็นนะครับ เพชร สิบหก เม็ดรวม แปดสิบแปด ตังค์ เพชรมาคี หก เม็ดรวม เจ็ดสิบห้า ตังค์ แล้วก็เพชรเหลี่ยมชัปเปอร์นะครับ อีก ยี่สิบสอง เม็ดรวม หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ กะรัตน้ำหนักรวม สิบหนึ่งจุดสามหนึ่ง กรัม ขนาด ห้าสิบห้า ราคาขายเพียง ห หกหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท งานสวยละเอียดยิบเลยนะครับ แล้วก็ดูน่าซื้อน่าใช้มากๆ ก่อนอื่นเลยนะครับ สตาร์ทองเนี่ยจะเป็น sapphire อย่างหนึ่งที่มีราคาสูงมากนะครับ แล้วก็หายาก พี่ๆลอง search ดูได้เลยนะครับ สตาร์ทองเม็ดหนึ่งเนี่ยขายกันหลักหลายหมื่นจนถึงแสนนะครับ ขึ้นอยู่กับขนาดแล้วก็ความสวยงาม ชิ้นนี้เป็นสตาร์ทองดิบมาในตัวเรือนเพชรนะครับ ซึ่งเรือนเพชรพุ่มก็เพชรสวยขาวไฟดี แล้วก็ข้างในตำหนิน้อย ได้พุ่มหน้าใหญ่แบบนี้เลย แค่ตัวเรือนเพชรก็ไม่ได้แล้ว ราคานี้คุ้มจริงๆกับงานสวยๆ ซี เอฟ เลยครับ ต่างหูไพลินประดับเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดย่อนะครับ ด้วยไพลินไทยหลังเบี้ย สอง เม็ด รวมประมาณ ห้าจุดแปดศูนย์ กะรัต ประดับเพชร สิบหก เม็ด รวม สิบหก ตังค์ น้ำหนักรวม ห้าจุดห้าหนึ่ง กรัม ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท งานสวยแล้วก็น่ารักมากๆนะครับ ซื้อแล้วได้ใช้งานใส่ได้ในทุกๆวันแน่นอนสำหรับต่างหูคู่นี้ ความสวยนะครับ แล้วก็ความน่าซื้ออยู่ที่ได้ไพลินหลังเบี้ย เฉดสีแบบนี้เลยครับ มาในตัวเรือนเรียบร้อยดี ใส่ทำงานเลยก็ยังได้ สภาพโดยรวมอยู่ในสภาพที่ดีประดับด้วยเพชรนะครับ ดูน่ารักลงตัว ส่งต่อให้ในราคาที่เบาบางนะครับ ชื่นมื่นแน่นอน สำหรับหน้ากว้างนะครับ เวลาใส่ขึ้นหูเห็นไหมครับ กำลังพอเหมาะพอเจาะดูไม่เล็ก ไม่ใช่งานบอบบางนะครับ เป็นงานที่เหมาะกับการใช้งานในทุกๆวัน ซี เอฟ ได้เลยนะครับ ต่างหูมุกประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยมุกน้ำจืดนะครับ ขนาดประมาณ เก้า มิล ประดับเพชร ยี่สิบสี่ เม็ด รวม สามสิบห้า ตังค์ น้ำหนักรวม เจ็ดจุดเจ็ดหก กรัม ราคาขาย สองหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท เครื่องประดับมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนงานสวยนะครับ ตัวเรือนเนี่ยทำเป็นทรงดอกไม้นะครับ มีความอ่อนช้อย แล้วก็ในส่วนของมุกที่ประดับเนี่ยก็มันวาว มีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ ในส่วนของเพชรขาวเล่นไฟดี สภาพโดยรวมของชิ้นงานนะครับ มาในสภาพที่สมบูรณ์ดีครับ ขนาดหน้ากว้างก็กำลังสวยเวลาใส่ขึ้นหูนะครับ จะเห็นชัดแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ไม่ใช่ต่างหูคู่เล็ก ใส่แล้วเห็นเต็มๆในราคาเบาๆครับ ต่างหูมรกตโคลอมเบียประดับเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดนะครับด้วยมรกตโคลอมเบียนะครับ สอง เม็ดรวม ห้าจุดสามสอง กะรัต ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ สองจุดสามสอง กะรัต แบ่งเป็นเพชร ยี่สิบแปด เม็ดรวม หกสิบแปด ตัง เพชรเหลี่ยม แล้วก็เพชรมาคีอีก แปดสิบเจ็ด เม็ดรวม หนึ่งจุดหกสี่ กะรัต น้ำหนักรวม สิบสี่จุดสี่หนึ่ง กรัม ราคาขาย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เป็นงานคู่ใหญ่นะครับ สำหรับต่างหูเพชรคู่นี้ ตัวเรือนอลังการ ใส่แล้วเห็นชัดเพชรสวยนะครับ เพชรขาว เล่นไฟดี ตำหนิน้อยนะครับ แล้วก็เรือนยอดจะประดับด้วยมรกตโคลอมเบีย อ่า มรกตโคลอมเบียหลังเบี้ยนะครับ สีเขียวใส มีตำหนิในเนื้อมรกตบ้าง โดยรวมสวยแล้วก็ใหญ่เต็มหู กด ซี เอฟ ได้เลยครับ สร้อยคอพร้อมจี้ดอกไม้ประดับทับทิมนะครับ สายสร้อยจะเป็น Platinum พี ที แปดห้าศูนย์ แล้วก็ในส่วนของจี้จะเป็น Platinum พี ที เก้าศูนย์ศูนย์ มีตอกนะครับ ประดับด้วยทับทิมพม่าแล้วก็เพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม กะรัต น้ำหนักรวม ยี่สิบหนึ่งจุดสองเก้า กรัม ความยาวนะครับ จะอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า นิ้ว ราคาขายเพียง ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคาดีจริงๆนะครับ แล้วก็ได้งานหวานๆนะครับ ได้ทั้งสร้อยเลย แล้วก็ได้จี้ด้วย พร้อมสำหรับการใช้งานมากๆ สภาพสมบูรณ์นะครับ ตัวสายสร้อยเขาจะเป็นลายเม็ดประคำใส่ง่ายนะครับ แล้วก็แน่นหนาดี รวมถึงในส่วนของจี้เนี่ยก็ได้จี้ขนาดค่อนข้างใหญ่เห็นชัดนะครับ มีความพิเศษตรงที่ทับทิมพม่าจะเป็นสี Vivid Pinkish Red นะครับ ซึ่งมีความกระจ่างใสเห็นไหมครับ ใส่ขึ้นคอกำลังสวยพอดิบพอดีเลย ซี เอฟ ได้เลยครับ ต่างหูดอกไม้เพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยเพชรรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ สี่จุดสองแปด กะรัต แบ่งเป็นนะครับ เพชรเม็ดยอดเนี่ยจะเป็นเพชรเกสรนะครับ สอง เม็ดรวม สองจุดหกศูนย์ กะรัต หรือตกเม็ดละกะรัต สามสิบ เลยนะครับ น้ำประมาณน้ำ เก้าหนึ่ง หรือว่าน้ำ เอ็ม แล้วก็ วี วี เอส ตำหนิน้อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็สำหรับเพชรประดับเนี่ยอีก ยี่สิบสี่ เม็ดรวม หนึ่งจุดหกแปด กะรัต ก็จะประมาณ วี เอส ถึง เอส ไอ นะครับ ซึ่งน้ำหนักรวมอยู่ที่ ห้าจุดเก้าสอง กรัม ราคาขายสุดคุ้มแน่นอนเพียง หนึ่งแแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท งานสวยนะครับ ได้เพชรเม็ดใหญ่อลังการจริงๆ เพชรไซส์กะรัตนะครับ ย้ำอีกทีเลยว่าตกเม็ดละประมาณกะรัตสามสิบนะครับ ซึ่งเล่นไฟดี ตำหนิเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัวเรือนเป็นเรือนพุ่มดอกไม้เห็นชัดจัดเต็มมากๆ ถ้ากำลังอยากได้ต่างหูเพชรคู่ใหญ่ๆนะครับ ในราคาคุ้มๆ คู่นี้น่า F มากๆ ซี เอฟ เลยครับ ต่างหูห่วงเพชรประดับพลอยหลากสีนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยบุษราคัมบางกะจะ ไพลินซีลอนนะครับ ทับทิมพม่า พิงค์ซาไฟร์ และก็โกเมนสีเขียวหรือว่าซาโวไลท์นะครับ ประดับเพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ หกสิบสี่ ตังแบ่งเป็นเพชร ยี่สิบสี่ เม็ดรวม ยี่สิบสี่ ตัง เพชรเหลี่ยมอีก ยี่สิบ เม็ดรวม สี่สิบ ตัง น้ำหนักรวม เก้าจุดหนึ่งสอง กรัม ราคาขายเพียง สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ราคาดีเหลือเกิน แล้วก็งานสวยมากๆนะครับ ชิ้นงานเนี่ยดีไซน์เรียบๆทำเป็นตัวพลอยแถวนะครับ แต่ความพิเศษอยู่ที่ อัญมณีนะครับ ทั้ง ห้า ชนิดเนี่ยสีสวยมาก หวานฉ่ำ แล้วก็โดดเด่นมากๆเลย พี่ๆที่ชอบพลอยสีสวยๆ สีสดๆ ชิ้นนี้ตอบโจทย์แน่นอน ขนาดหน้ากว้าง ก็กำลังเห็นชัด เป็นต่างหูที่ใส่แล้วเห็นชัด แล้วก็ใส่ได้บ่อยๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ
ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ในทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าการกดไลค์กดแชร์นะครับ เชิญชวนนะครับเพื่อนฝูงแล้วก็ญาติสนิทมิตรสหายเนี่ยให้มา ร่วมรับชมของสวยๆจากทางร้านเรารวมถึงพี่ๆที่ ซี เอฟ นะครับ สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านและมา พูดคุยมาเยี่ยมชมมาซื้อสินค้ากันที่หน้าร้าน หน้าร้านของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ เจ เจ Mall ชั้น หนึ่ง ห้อง เอฟ ยี่สิบ เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับสำหรับวันนี้ต้องกับนี้ขอลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันอีกที แล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย